ยังไงคะ มาเลยมาเลย มาชมได้มาเต้นได้ออกไม่ใช่ เอาละค่ะมาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะวันนี้ท่านไหนมาช็อปกันที่โรบินสันหาดใหญ่นะคะแวะมาชมได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะท่านไหนที่กำลังเดินช็อปกันอยู่ค่ะนะคะมาชมกันได้เลยนะคะประเพณีอีกหนึ่งเทศกาลบุญศาสตร์เดือน10นะคะให้ท่านได้ร่วมสนุกนะคะร่วมรับชมนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากนะคะเทศบาลตำบลบ้านไร่ค่ะนะคะให้ท่านนะคะได้นำมาร่วมสนุกนะคะการแข่งต้มกันนะคะมาเลยค่ะท่านไหนอยากจะเห็นนะอยากจะเห็นอยากจะรู้นะเอ๊ะเขาทำยังไง เอ๊ะเขาทำกันยังไงเขาทำแบบไหนอยากรู้อยากรู้มาจ้ะ มาชมได้เลยนะคะมาชมได้เลย มาชมกันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะอันไหนมาแล้วนะคะอยากจะร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกันนะคะ แวะมาได้เลย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสาวๆหนุ่มๆเหนื่อยไหม
เอ้ย
ขออนุญาตผลงานเพลงในตรงนี้จากพี่บาวีสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อจากพี่
เอาละค่ะตอนนี้กรรมการกำลังดูการทำกันอยู่นะคะ ว้า